เหมือนเขาพวกนี้ โรงเรียนนี้เขาจะเรียกคุณยาย เขาให้ตำแหน่งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิ ก็ต้องทำงานเต็มที่หน่อย <laughs> หลงไหลได้ปลื้มกับตำแหน่งนะคะ นี่ผู้ทรงคุณวุฒิ ระวังลื่น จับราว ไม่ใช่ไม่ใช่ ออกเสียงรอเรือ ไม่ให้ลื่นนะคะ ไม่ให้ลื่นนะคะ ลูก ฟังเสียงน้ำตกนกร้อง จะมีที่ไหนเนี่ย เห็นไหมคะ สวยมาก
พาลงพาไปดูน้ำตกเก้าชั้นกำลังน้ำเยอะเลยครับ
เออ
อันนี้ น้ำตกธรรมชาติ ธรรมชาติยังดี
ข้าวก็แม่นึ่งให้มา เดี๋ยวไปกินข้าวที่อุทยาน
อุทยานตอนนี้ดอกกระเจียวกำลังสวยครับ
โอ้น้อย ดอกกระเจียวกำลังสวย
สีแดงๆสวยสดเลย น้ำยังดีอยู่
อืม น้ำใส นี่ไงน้ำตกนะ น้อยน้ำตก ถ้าฝนตกอีกสองสามวันมันจะสวยกว่านี้มาก น้ำตกค่ะ น้ำตกค่ะ น้ำตกเล็กๆนะคะ เมื่อกี้นี่คนปักใต้คนไต้หวัน ไลฟ์สดมา มันมันหมดมันหมดคลื่นค่ะ คลื่นไม่มี คนกำลังทะลักเข้ามาเลย
ธรรมชาติยังดีอยู่
เอาพี่แซม เรารวมกันตรงไหนอธิบายสักหน่อยดีไหมคะ
อ่ะรวมกันตรงไหนแซม
ใต้ถุนดีไหม ดีไหม หรือว่าจะเอาโล่งๆพลัง